รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้เป็นเรื่องราวของดนตรีคลาสสิกแล้วก็มหัศจรรย์แห่งเสียงดนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงเปียโนค่ะแขกรับเชิญของดิฉันคือนักเปียโนคลาสสิกที่ไปร่ำเรียนมาจากสถาบันดนตรีจากประเทศรัสเซียและเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่รัสเซียกว่า สิบ ปี เมื่อกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนก็เป็นทั้งนักดนตรีคลาสสิกเคยเป็นครูสอนอยู่ในสถาบันดนตรีด้วยและปัจจุบันนี้ก็เป็นครูสอนส่วนตัวปั้นลูกศิษย์ลูกหาทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนเด็กตัวเล็กตัวน้อยสามารถที่จะเล่นเปียโนได้อย่างเก่งกาจไปคว้ารางวัลเป็นแชมป์มาแล้วหลายต่อหลายเวทีด้วยกันนะคะเขาก็คือครูเสกข์ ทองสุวรรณซึ่งวันนี้ไม่ได้มาแต่เพียงลำพังค่ะดิฉันได้เชิญครูเสกมาพร้อมกับลูกสาวก็คือน้องเปียโนซึ่งก็ได้รับการบ่มเพาะ ดนตรีคลาสสิกแต่ว่าน้องนั้นเล่นเชลโลนะคะเปียโนก็เล่นได้เหมือนกันถือว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นของครูเสกข์ ทองสุวรรณและอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาแบ่งปันพลังและแรงบันดาลใจก็คือเปียโนยังสามารถเข้าถึงเด็กพิเศษได้ครูเสกจะมาเล่าให้ฟังพร้อมกับพาลูกศิษย์ซึ่งเป็นเด็กพิเศษแล้วก็มีพัฒนาการในเชิงบวกดีขึ้นจากการเรียนเปียโนกับครูเสกมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับครูเสกข์ ทองสุวรรณนักเปียโนคลาสสิกและครูสอนเปียโนชื่อดังกับลูกสาวผู้น่ารักนะคะเด็กหญิงเพียรนภาทองสุวรรณหรือว่าน้องเปียโนวัยแปดขวบมาอยู่ในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะครูเสก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเปียโน โอ้โหยิ้มหวานมาเลย <laughs> ครูเสกกับพี่หนิงเนี่ยเราเจอกันตั้งแปดปีที่ผ่านมาแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยก็ยังก็ยังก็ยังเล่นเปียโนอยู่แล้วก็สอนด้วยเริ่มปั้นลูกศิษย์ลูกหาตัวน้อยๆมากมายเลยแต่ตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์เยอะขึ้นคว้าแชมป์เยอะขึ้น
ครับ
เท่ากับว่าชีวิตตอนนี้ครูเสกเป็นครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เล่นแล้วใช่ไหม
ยังเล่นอยู่บ้างนะครับแต่เวลาส่วนตัวส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นแบบว่าเราเวลาได้น้อยลงเนาะพอพอมาเป็นแบบครูเนี่ยแล้วก็เริ่มที่จะเห็นพัฒนาการ
ค่ะ
ที่จะส่งต่อให้กับเด็กรุ่นหลังๆนะครับผมแม้กระทั่งแบบเวลาให้กับลูกสาวเนี่ยก็เริ่มน้อยลงเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยก็จะกลายเป็นอันดับสองแทนละ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งเราก็จะต้องให้กับลูกศิษย์กับลูกสาวตนเองก่อน
ค่ะตอนนั้นเนี่ยครูเสกเริ่ม
ครับ
เริ่ม เริ่มมองเขา เริ่มจับเขาให้เล่นดนตรี ให้จับเปียโนเรื่อยต่างๆยังไง
อืม คือโดยตามหลักๆเนี่ยฮะเนาะเขาเนี่ยเกิดมาในสิ่งแวดล้อมที่ได้ยินเสียงดนตรีตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ไหมลูก
นะครับ
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ อ๋อจำได้เลยว่าอยู่ในท้องแม่ได้ยินเสียงเปียโนเหรอคะลูก
ไม่ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงแม่เล่นไวโอลินในวงออเคสตรา
อ๋อ ได้ยินเสียงคุณแม่เล่นไวโอลินในวงออเคสตรา
อืม ครับ
นี่ก็คือมาโดยธรรมชาติ
ครับ คือใช่ครับมาโดยธรรมชาติพอเขาอ่าคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะได้ยินก็คือจะเป็นพวกดนตรีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าตัวก็เรียนในหลักสูตรเขาเรียกว่า
อืม
home school เนาะพี่หนิงครับแล้วก็เจ้าตัวตอนเกิดมาเนี่ยไม่เคยได้ยินผมพูดภาษาไทย
ค่ะ อืม
คือก็จะเป็นพูดภาษารัสเซียกับเขา
อ๋อ
อ่าซึ่งทุกวันนี้เขาก็จะคุยกับผมเป็นภาษารัสเซียอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังๆมาก็เพิ่งได้ยินว่าพูดไทยยังไงเขาเริ่มสงสัยก็ถามคุณแม่เขาป้าป้าสรุปนี่เป็นเป็นคนประเทศไหน
อืม
<laughs> ตอนต้นต้นใช่แต่ในสภาวะสิ่งแวดล้อมของด้านดนตรีเนี่ยเขาจะได้ยินในบ้านอยู่ตลอดเวลา
อืม
ครับผมทั้งตัวคุณแม่เนี่ยซึ่งเป็นนักไวโอลินมาก่อนสมัยก่อนนะครับเนาะเจ้าตัวก็ได้ยินเสียงไวโอลินได้ยินเสียงเปียโนจากตัวคุณพ่อเองครับผม
อืม อืม เปียโนพูดภาษารัสเซียได้เยอะขนาดไหนลูก
ได้ประมาณแค่
ได้ประมาณหนึ่ง ไหนลองนับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ประมาณแค่ยี่สิบแบบ
แนะนำตัว
ประมาณแค่ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหนลองแนะนำตัวกับคุณผู้ชมเป็นภาษารัสเซียซิเป็นยังไง
Давай.
Привет, меня зовут Пиано, и мне восемь лет, и я могу играю виолончелло и пианино. Спасибо.
ทำไมถึงจับเชลโลมากกว่าเปียโน หรือไวโอลินเหมือนคุณแม่
อ่า
อันนี้คือใครเลือก
<laughs> อ่า
แม่เลือกเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าป๊าป๊าเล่นเปียโนแล้วแม่เล่นไวโอลินแล้วหนูเล่นเล่นเชลโลก็จะเป็น trio ได้
อ๋อ เป็น trio เป็นวงเครื่องดนตรีสามชิ้นพอดีเลย จะได้ไม่ต้องเล่นเหมือนใคร
ครับ แล้วก็มันแล้วก็จะมีมีความฝันอาของผมสมัยแบบเด็กๆถ้าแบบเราคุยกันคุยกับคุณแม่ว่าถ้าแบบอ่ามีมีลูกเนี่ยอยากให้เล่นเครื่องดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากผมเพราะว่าผมอยู่กับเปียโนมาทั้งชีวิตละเครื่องดนตรีประเภทเนี้ยก็อยากจะมีโอกาสที่จะได้เล่นคู่กับลูกสาวบ้าง
อย่างนั้นใช่ไหมคะ เออ
อย่างเงี้ยครับเวลาแบบเขาไปขึ้นเวทงเวทีอย่างแบบเขาไปเล่นที่ไหนก็ในฐานะที่แบบเราจะไป support เขา
อืม
อ่าด้วยแบบเออคุณพ่อด้วยแล้วก็ไปเล่นกับเขาบนเวที
อื
อย่างเงี้ยครับก็เป็นความฝันส่วนหนึ่ง
ม แต่เครื่องดนตรีเชลโลก็ไม่ใช่ง่าย
ครับเป็นเครื่องสายครับผมเจ้าตัวก็จะรู้
แต่ว่ามันง่ายกว่าเปียโนเยอะเลยค่ะเพราะว่า
ๆเหรอคะ เชเชลโลง่ายกว่าเปียโน
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเปียโนมันจับไม่ออก คือมันมีสองข้าง
โอ้ย อ่าอ่ ค่ะอ๋อแล้วเชลโลมันง่ายกว่าเหรอคะลูก
เชลโลเพราะมันเป็นมือเดียว
อ๋อ เพราะว่ามือเดียวแล้วอีกมือหนึ่งสี
อือหือ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ อ๋อ หนูคิดว่าง่ายกว่าเปียโน
ง่ายกว่าแต่ว่ามันจะเพี้ยน
<laughs> แต่ก็เล่นได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
แต่ชอบเชลโลมากกว่า
เพราะว่าหนูอยู่ตั้งแต่ตอนสามขวบ
ตั้งแต่สามขวบเลย
ใช่
ฝึกเชลโลตั้งแต่สามขวบเลย
อื
แล้วตอนนี้เนี่ยคือพี่หนิงเห็นคลิป
ม
ครับ
น้องฝึกเชลโล แล้วมันเพลงยากด้วยอ่ะ คือครูเสกเองก็ยังครูเสกเองก็ยังโพสต์ในในในแคปชั่นในคลิปบอกว่าไม่ใช่เพลงที่ง่ายๆเลย
มา
อันนี้คือน้องถึงขั้นไหนแล้วเนี่ย
อืม ก็น้องสามารถด้วยเรื่องของสมาธิกับทักษะในการเล่นนะครับเนาะมันมีการพัฒนาที่ไปได้ไวมากขึ้นอันนี้จะต้องขอบคุณคุณแม่น้องเปียโนเพราะว่าคุณแม่เขาจะคอยซ้อมให้ลูกสาวนะครับเนาะเรื่องเนื่องด้วยของบ้านเราก็จะค่อนข้างแบบมีวินัยในการซ้อมเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าการซ้อมเนี่ยมันจะไม่ทรยศกับการเล่นของเรา
อืม อืม
มันก็จะหล่อหลอมให้เราเป็นเด็กมีวินัยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
การซ้อมดนตรีของเขาเราไม่ได้บังคับแต่คือเราก็จะมีตารางแบบว่าสำหรับเขาว่าเออเราให้รู้จักว่าเวลาเป็นอย่างไร
อืม
เพื่อที่อีกหน่อยเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยในการใช้ชีวิตเขาก็จะนำไปปรับแผนการใช้ชีวิตของเขาเองว่าเขาจะต้องวางแผนการในลักษณะแบบใดบ้าง
ค่ะ
สำหรับตัวเพลงที่เขาเล่นนะฮะมันมีความค่อนข้างยากค่อนข้างยากแล้วก็จะเห็นว่าตัวเพลงเนี่ยสมาธิจะต้องใช้ประมาณห้านาทีกว่าๆเลย
อ้อ
อืมครับผมก็
ซึ่งเด็กต้องนิ่งมาก มีสมาธิ
ใช่ครับแต่แต่ตอนต้นๆไม่ใช่ว่าเราจะจับเขามานั่งแล้วบอกว่าเออให้นั่งซ้อมยาวเป็นชั่วโมงไม่ใช่เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆสะสมไปเหมือนคล้ายๆกับได้ค่าขนมมาค่อยๆหยอดกระปุกหยอดกระปุกหยอดกระปุกไปอย่างเงี้ยครับเจ้าตัวก็จะจะค่อยๆมีสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เขาเคยชินมากขึ้นสมาธิเด็กทุกคนก็จะเพิ่มขึ้น
สูงมาก อา ทีละนิดทีละนิด ค่ะ น้องเปียโนเนี่ยเรียน home school ด้วยเนี่ย แบ่งเวลายังไงคะลูก ทำอะไรบ้าง วันหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง
ก็ตอนแรกก็ตอนใหม่ๆแม่ก็ให้หนูซ้อมตอนตอนหลังกินข้าวหรือไม่ตอนเช้า
อืม
หลังกินข้าวจากข้าวเช้า
ค่ะ
บางวันแล้วตอนที่หนูโตขึ้นหนูก็ซ้อมค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นเป็นหนึ่งชั่วโมงบ้างแล้วบางวันหนึ่งหนูก็ซ้อมสองชั่วโม
อืม โอ้โฮ
ง
ซ้อมถึง สอง ชั่วโมงเลยก็มี แล้วก็ แล้วก็เรียนอย่างอื่นด้วยไหมคะลูก?
เรียนอย่างอื่นคือหนูแบ่งเวลาอย่างเช่นคือซ้อมเชลโลตอนเช้าแล้วก็กินข้าวแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นทำ ทำการบ้านทำ เรียนอะไรต่างๆอย่างอื่นตอน
อืม
ตอนบ่าย
ซึ่งคุณแม่ทำตารางให้ใช่ไหมคะ การใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วก็การออกแบบชีวิตในครอบครัวแบบนี้ ก็ทำให้ลูกนั้นได้อยู่กับดนตรีอย่างมาก แล้วก็มีความเป็นเลิศมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้มาถึงเรื่องของการสอนลูกคนอื่นบ้าง อ่า ตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์ เอาเป็นว่าครูเสกเนี่ย พอจะจำได้ไหมว่า ว่า ว่ามีลูกศิษย์เนี่ยเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ถ้าผ่านมือ
อย่างนี้นี่นับไม่ได้เลยนะ
เออถ้าผ่านมือมาตอนนี้ก็ทั้งหมดก็เกือบประมาณเกือบห้าร้อยกว่าคน
เกือบ ห้าร้อย กว่าคน
<laughs> ครับผม
แล้วในบรรดา ห้าร้อยกว่าคนเนี่ยนะคะ
เออ
จำได้ไหมว่าลูกศิษย์เราเนี่ยไปคว้าแชมป์มา แบบ ได้ถ้วยได้เหรียญได้โล่อะไรกันมาเนี่ย
อืม
สัก
เยอะเยอะเยอะมากครับผมเพราะว่า
เท่าไหร่ ค่ะ
อ่าเด็กๆที่มากันต้นๆส่วนใหญ่เนี่ยเราคือตัวผมเนี่ยไม่เราเรา ไม่ได้คาดหวังเนาะแต่เราสร้าง เบสความคิดของเขาเนี่ยให้รู้จักถึงความพยายามความอดทนในสิ่งที่ตัวเองทำ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วพอทำให้เขามีความมั่นใจในตนเองมากขึ้นเนี่ยผมก็จะเริ่มนำเสนอว่าเรามีเวทีเหมือนคล้ายๆคอนเสิร์ตนะลองไปขึ้นเพื่อวัดผลดู
อา อืม
แล้วมันปรากฏว่าเขาก็ทำได้ดีจาก หลายๆคนที่ไม่มีความมั่นใจก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
บางคนรางวัลจะได้หรือไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยสำหรับผมอ่ะไม่ได้เป็นตัววัดเลยว่าเขาเขาไม่มีพัฒนาการหรือเขาไม่เก่ง
ค่ะ
สิ่งที่เขามีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นก็คือในเรื่องของความพยายาม
อืม
ความอดทนซึ่งทำให้นักเรียนลูกศิษย์เหล่านี้ เราเห็นพัฒนาการในตัวเขาผมก็เลยรู้สึกว่า เด็กทุกคนอ่ะมันมีความเป็นยูนิคที่แตกต่างกันมากๆผมจะไม่สามารถสอนทุกคนเหมือนกันได้เพราะฉะนั้นในห้าร้อยคนเนี่ยก็ไม่มีใครที่สอนเหมือนกันหมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าแต่ละคนถูกออกแบบมาไม่เหมือนกันเลย
อืม
นะฮะการไปคว้ารางวัลเนี่ยมีแทบทั่วประเทศครับทั่วโลก
ค่ะ ค่ะนั่นเป็นกำไรชีวิตนะ
อ <laughs> ย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็เป็นเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเป็นผลพลอยได้กำไรของเขา
เติมให้เขามั่นใจมากขึ้
ใช่ครับผมสุดท้ายแล้วคือสิ่งที่เขาได้ไปจากผมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคือการเล่นที่เก่งกาจหรือหรือเพียงเท่านั้นอย่างเดียวแต่จะเป็นการใช้ชีวิต
น ๆ ๆ อืม อา
การที่เขาสามารถ รู้สึกคิด ก่อนที่จะทำคิดก่อนพูด ให้มีความคิดพิจารณาก่อนที่จะมีการ action ใดๆเพราะฉะนั้นคือดนตรีเนี่ยมันจะเป็นการฝึก
อืม
อี เอฟ ก็คือพื้นฐานทางด้านอารมณ์ที่
อืม
ค่อนข้าง จะได้ผลดีสำหรับเด็กพอหลังจากนั้นพอเด็กเนี่ย
อืม
มันจะมีคำหนึ่งที่เคย มีคนกล่าวไว้ว่า music will save the world นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้คือทุกคนมันจะมีความอ่อนโยนอ่อนน้อม
อา อืม เขาจะถูกกล่อมเกลาจิตใจ
ใช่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 ครับ
จิตวิญญาณ แล้วก็จะทำให้
ใช่ครับผม
อี คิว ดีขึ้น
ใช่ครับ
สมาธิดีขึ้น
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วก็การใช้ชีวิต ทักษะชีวิตก็จะตามมา
ใช่ครับ
คนที่มี เอ่อ คุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติที่จะเริ่มเรียนเปียโนได้นี่คือมันมีข้อจำกัดอะไรไหม?
เรื่องของ
ต้องอายุเท่าไหร่ต้องอะไรยังไง
อา ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของเวลา time management มากกว่า ใช่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มาถ้าเป็นผู้ใหญ่มาเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลา นะฮะกับกับภาระต่างๆของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กลุ่มนั้นเนี่ยจะให้กับสิ่งเหล่านี้น้อยมาก เพราะฉะนั้นความคาดหวังของเขาเนี่ยก็จะเล่นเป็น secondary คือเป็นการผ่อนคลาย
อืม
นะครับเนาะซึ่งการผ่อนคลายของเขาเนี่ยบอกว่าโอ้ ผ่อนคลายยากเหมือนกันนะถ้าไม่ซ้อมเนี่ย
ปรากฏว่า จะมาเรียนเปียโนให้ผ่อนคลายความเครียด กลายเป็นเครียดเพราะว่าเล่นไม่ได้ แล้วยิ่งถ้าเกิดไม่มีเวลานี่คือหายไปเลย มาเรียน มาเรียนชั่วโมงนึงหายไปเลย อย่างนี้ยิ่ง ยิ่งเป็นช้าใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ใช่ครับเขาก็จะสิ่งที่เขาก็จะรู้คือหมายว่าเขาก็จะได้ความรู้ไปนะฮะ
ค่ะ
มันได้ความรู้ไปแต่คือเขาบอกว่าเออก็ทำได้มันต้องใช้เวลาเนาะมันเหมือนกับว่าคนมาเรียนทำอาหารนะฮะเขารู้ละแต่ไม่มีโอกาสไปฝึกฝนนะแต่ทำออกมาแล้วกินเออเป็นรูปเป็นร่างแต่ไม่อร่อย <laughs> อย่างเงี้ย
นอกเหนือจาก เด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยที่ครูเสกสอนแล้วเนี่ย เด็กพิเศษยังเรียนได้เหรอคะเปียโนเนี่ย
เรียนได้ครับ เรียนได้
มีลูกศิษย์กี่คนละที่เป็นเด็กพิเศษ
อ่าณตอนนี้มีอยู่หนึ่งคน
อืมอืม
แต่ก่อนหน้านี้ก็แบบมีประมาณ สามสี่ คนแต่ก็เนื่องด้วยที่แบบว่าโอกาสกับเวลาเนี่ยไม่แมทชิ่งกัน
อ๋อค่ะ อืม
ไม่สามารถแมทกันได้
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทราบว่ามีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง ที่เป็นที่ภูมิใจของครูเสกมากนะคะ ก็คือน้องซัน
ครับ ครับครับ
อ่า เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้าเราเชิญน้องซันมาด้วย เพื่อให้ได้เห็นได้เป็นตัวแทนของเด็กพิเศษที่มีความสามารถ แล้วก็ครูเสกก็จะได้ช่วยอธิบายด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครอง
ครับ
แล้วก็น้องๆที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยนะคะ ว่าสามารถที่จะเรียนดนตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียนเปียโนได้ แล้วก็เมื่อเรียนเปียโนแล้ว เด็กพิเศษมีพัฒนาการในเชิงบวกอย่างไรที่น่าชื่นใจ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ยังคงอยู่กับครูเสกทองสุวรรณนักเปียโนคลาสสิกแล้วก็ครูสอนเปียโนนะคะ แต่ว่าเอาลูกสาวตัวน้อยไปพักก่อน ตอนนี้เป็นครูเสกกับลูกศิษย์บ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ที่ไม่ธรรมดา แล้วครูเสกก็ภูมิใจที่จะถ่ายทอดเรื่องนี้ รวมทั้งน้องเองก็จะมาเป็นตัวแทนเด็กพิเศษที่สามารถเรียนเปียโน แล้วก็มีพัฒนาการในเชิงบวกได้อย่างน่าชื่นใจของครู แล้วก็ในครอบครัวด้วยนะคะ เด็กชายทัศรันเมฆทวีกูล หรือว่าน้องซัน ลูกศิษย์ครูเสกอยู่ตรงนี้ อายุ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด ปี <laughs> ตื่นเต้นไหมลูก
<laughs> ตื่นเต้นครับ
นี่มาสัมภาษณ์ออกทีวีแบบนี้กับการไปเล่นเปียโนอันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
สัมภาษณ์ครับ
สมัย ทำไมอะลูก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย ออกรายการโทรทัศน์ครั้งแรก
ครับ
ก็เลยตื่นเต้น
ครับผม
ส่วนการโชว์เปียโนนี่คือบ่อยแล้ว
หลายรอบแล้วครับ
อ๋อ
<chuckles>
กว่าจะโชว์ได้ ได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
เยอะเลยครับ
ไปแข่งขันได้รางวัลด้วย
ใช่ครับ
เรียนกับครูเสกมากี่ปีแล้วน้องซันจำได้ไหมลูก
สาม ปีครับ
สามปี สามปีนี่คือเก่งได้รางวัลเลยเหรอ
ครับผม
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พามาเป็นลูกศิษย์ครูเสกใช่ไหม
ครับ
หนูรู้จักครูเสกมาก่อนไหมลูก
อืม ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลย กลัวไหมตอนตอนมาเห็นนี่ครูเสก
ตอนมาเห็นแรก ๆ กลัวครับ ไม่มองหน้าเลยครับ
ไม่มองหน้าเลย
ครับ
แล้วครูเสกทำยังไง ตอนแรกเลยที่ที่คุณพ่อคุณแม่พาน้องซันมาฝากตัวเป็นศิษย์เนี่ย
คือต้องต้องเล่าก่อนคุณพ่อเนี่ยเขียนมายาวมากแล้วก็โทรมาปรึกษาบอกว่าคุณลูกชายเนี่ยเขามีภาวะออทิสติกสเปกตรัม
อืม อืมอืม
นะครับผมตอนตอนสมัยนู้นสามปีที่แล้วนะครับคือตั้งแต่ตอนที่เขาเกิดเนี่ยเช่นแบบว่าการเคลื่อนไหวหรืออะไรหรือการจ้องมองวัตถุอะไรเนี่ยก็เป็นเป็นเหมือนสัญญาณบอกบอกว่าคือเขามีภาวะในลักษณะแบบนี้
อืม อ่า
นะครับก็เลย นัดหมอหลายที่หลายท่านนะครับผมเพื่อไปเพื่อไปศึกษาข้อมูลแล้วก็พยายามบำบัดตรงสิ่งเหล่านี้แล้วก็ คุณพ่อติดต่อผมมากะว่าจะให้คล้ายๆกับว่าลองดูว่าในเรื่องของดนตรีบำบัดมาครั้งแรกเนี่ย ก็ ยอมรับตามตรงว่ายาก
อืม
คือเป็นโจทย์เป็นโจทย์ใหม่สำหรับผม
คือยังไม่ต้องเริ่มสอนหรอก เอาแค่สื่อสารกันให้ได้ก่อนเนี่ย
ใช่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 ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ให้ให้คลิกกันก่อนเนี่ยยังยากเลยใช่ไหมตอนแรก
ใช่ เขาตอนนั้นถามคำตอบคำแล้วก็การมองการคอนแทคกับผมเนี่ยไม่มีเพราะว่าเราจะสัมผัสได้ว่าเขาจะค่อนข้างกลัว
อืม
อ่าค่อนข้างมีมีค่อนข้างค่อนข้างกลัวนิดนึงใช่ค่อนข้างกลัวนิดนึงอาจจะด้วยแบบเออผมยาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอออย่างเงี้ยผมยาวแล้วก็ไม่ค่อยยิ้มแล้วตอนนั้นคือเวลาผมสอนก็จะแบบ
จริงจังอะ
เออ เวลาใส่หน้ากากด้วยฮะตอนนั้นอะเวลาผมสอนผมก็คอนแทคผมกับเออใส่หน้ากากเพราะว่าเวลาแบบดุเด็กอะไรน้ำลายจะได้ไม่โดนนะเนาะพูดเวลาพูดเนี้ยใช่ก็เอ่อเป็นช่วงที่แบบว่าเราเราก็ต้องคุยกับเขา
อ๋อ อ๋อมาตอนโควิดด้วย อืม
เออคุยกับเขาถามว่าทำยังไงไป เล่นอะไรบ้างวันนี้ไหนลองกดหน่อยได้ไหม
แล้วก็เราเริ่มเรียนเปียโนแล้วมันจริงๆมันสนุกไหม
หนุกครับ
สนุกยังไงบ้าง เรียนเปียโนมันสนุกยังไง
อืม
หืม สนุกยังไง
สนุกแบบ เจอครูแล้ว อืม <chuckles>
คือเพลินไปเลยใช่ไหม
ก็คือเพลินแบบ ใช่ครับ
คือเวลาเวลาน้องซันเล่นเปียโนนี่คือลืมทุกอย่างเลยเพลิน
ว่า ครับ ลืมครับ แต่เวลาซ้อมที่บ้าน
เครียด
เครียดครับ
<laughs> ทำไม ทำไมซ้อมที่บ้านเครียดกว่าอยู่กับครูอะลูก
คุณพ่อ
คุณพ่อดุ
จริงใช่
สรุปว่าไปๆมาๆคุณพ่อดุกว่าครูเสกอีก
ไม่ ใช่ครับ
<chuckles>
ไม่ถึงกระดูกหรอกครับเคร่งครับเคร่งครัดครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออยากให้หนูทำให้ได้
ผม
ทำให้ดีอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
อืม ๆ ๆ พอมาเริ่มเรียนสักพักหนึ่งเนี่ย ครูเสกเริ่มเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ว่า เฮ้ย <tsk> มัน มันเป็นไปได้ เฮ้ย มัน มันเป็น มันเป็นดนตรีบำบัด แล้วก็มีพัฒนาการในเชิงบวกให้เราเห็นสัญญาณจริงๆ
สัญญาณจริงๆคือตอนที่เขาเริ่มให้ความร่วมมือมีการตอบสนองผ่านการสื่อสารที่ดีมากขึ้น
อืม อืม อืม
การคอนแทคจากสายตา
อืม
การฟัง แล้วก็การที่เขาอยู่อยู่เริ่มที่จะเวลาเล่นเริ่มนิ่งมากขึ้น
คือนิ่งได้นาน
ใช่ครับผม เพราะว่าถ้าเขายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะมีการกระสับกระส่ายไป
ๆยุกยิกๆค่ะใช่
ใช่ๆซึ่งเป็นเรื่องปกติตอนนี้ก็ถือว่าแบบดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากๆ
เออตอนนี้คือนิ่งมากเท่มากเลย
ใช่ครับ ใช่ๆก็จะมีแค่การสื่อสารบางส่วน
ต้องนิ่งได้นานๆเลยนะลูก
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็สื่อสารได้ดีมากขึ้นเยอะ ซึ่งตอนนั้นก็พูดเป็นคำ
อืม
แล้วก็ใช้เวลา delay ในการคิดค่อนข้างนานนิดนึง
อืม ๆ
แต่เรื่องพอเขาเข้าสู่ในโลกของดนตรีเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคนละคน เหมือนองค์ลงนะฮะเนาะ
อืม อืม
อย่างคนเนี้ยล่าสุดไปคว้ารางวัลที่ญี่ปุ่นมาที่สาม
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าคือเขามีภาวะนี้ แต่คือเขาก็ไปแข่งขันที่รายการโอซาก้า เขาคัดเลือกจากที่มหิดลเป็นตัวแทนของเมืองไทยไป ก็ไปคว้ารางวัลที่โอซาก้ามาในลำดับที่สามนะ
รายการแรกที่ได้รางวัล หรือว่าเวทีแรกนี่พอจำได้ไหมครูเสก
เวทีแรกน่าจะขึ้นกับของเวทีคอนเสิร์ตของคุณสแตมตอนนั้นที่ผมจับเขาขึ้น
อ้อ
ใช่ฮะ ตอนนั้นผมมีมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่เล่นคู่กับคุณสแตมกับคุณไมเคิล
โอ้ คอนเสิร์ตใหญ่เลย พี่ซัน
อา
<laughs>
ขึ้นเวทีแรกคอนเสิร์ตใหญ่เลย โอ
ใช่ครับ
ใหญ่ทำได้ดีด้วยฮะทำได้ดีมากด้วย
้
<chuckles>
ตื่นเต้นไหมตอนนั้น
ตอนนั้นตื่นเต้นครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกครับ
มีคนให้กำลังใจหนูเยอะไหม
อืม
หรือครู ครูเสกบอกว่าไง
ครูเสกครับ
<laughs> ครูเสกบอกว่าไง
มามากันทั้งครอบครัวละ <chuckles> มีมีมีพวงมาลัยด้วย
<laughs>
อ๋
อ่ามี
วันนั้น
อ
<laughs> มีพวงมาลัย มีป้ายไฟ มีกองเชียร์
ครับ
เออ เต็มที่เลยใช่ไหมลูก
ผม เต็มที่ครับ
ก็
อ่า
วันนั้นเขาก็รู้สึกภูมิใจในตัวของเขาอ่าแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกมีความ
อ๋อ น่าจะเป็นเป็นจุดประกาย
ใช่ตัวเขาก็รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
พอมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ยผมก็จะเริ่มนำเสนอต่อว่าเอ้ยมันมีเวทีอื่นๆนะ
อื
ถ้าแบบอยากจะแบบลองขึ้นเพื่อที่จะสร้างตัวตนของตัวเอง
ม อื
อย่างเงี้ยครับ
ม
คราวนี้คือความกลัวเขาก็น้อยลง
แล้วก็หลายเวที่ต่อมา
ใชๆสมัยก่อนเขาจะกลัวไฟอย่างเงี้ยกลัวกลัวกลัว
<laughs>
โอ้โฮกลัว
อืมกลัวใช่ครับ
กลัวไฟกระพริบครับ
กลัวไฟกระพริบอะไร
อ่ะ
<laughs> ความตื่นเต้นเนี่ยก็จะยังมีสำหรับเขา
อืม
แต่ความกลัวการเข้าหาคนกับการเข้าสังคมเนี่ยก็เป็นปกติครับ
อืมอืม
ก็จะแทบไม่มีละ
สุดยอด ค่ะสิ่งที่น้องซันเห็นภาพตัวเองไหมว่าต่อไปเนี่ยอยากจะเป็นนักดนตรี
<unintelligible>
เป็นนักเปียโนคลาสสิกหรือว่าจะเป็นครูสอนดนตรีหรือว่าจะเป็นอะไรลูก
โอ้ ครู เลยโอ้ เป็นครูเหรอครับ
เป็นครูทำไมถึงอยากเป็นครูอยากเป็นเหมือนครูเสกอย่างเงี้ย
อยาก ครับ
อื
และเผยแพร่ให้เด็กไทยในอนาคต
ม อืม
ให้ ครับ
ให้เล่นเปียโนได้
ให้เล่นเปียโนได้ครับ
อืมเล่นเปียโนได้แล้วมันดียังไงลูก
อืม เล่นเปียโนได้อะครับ
มันดียังไง
ฝึกสมาธิ
ฝึกสมองฝึกสมาธิ
ฝึกสมองฝึกสมาธิ
หลายอย่างเหมือนกันครับฝึกหลายอย่างอยู่ครับผม
เออ อ่าและเท่ด้วยเห็นไหม
เท่ด้วยครับ
เออ <laughs> เท่เหมือนพี่ซันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้รู้รู้ตัวไหมว่าเราเท่กว่าก่อนหน้านี้เยอะเลย
รู้ตัวครับ
งั้น <laughs> พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะเดี๋ยวจะเชิญน้องเปียโนมาร่วมกันในช่วงสุดท้ายแล้วก็มาฟังข้อคิดและแรงบันดาลใจจากครูเสกกันค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะพร้อมหน้าพร้อมตาครูเสกแล้วก็น้องเปียโนและน้องซันด้วยนะคะเรียกว่าเป็นทั้งคุณพ่อผู้ถ่ายทอดให้คุณลูกลูกไม้ใต้ต้นแล้วก็เป็นคุณครูผู้ถ่ายทอดให้กับศิษย์ซึ่งเป็นศิษย์ที่ไม่ธรรมดาอย่างน้องซันด้วยนะคะจนเห็นพัฒนาการที่น่าชื่นใจแบบนี้ครูเสกคะอยากจะให้ทิ้งท้ายว่าดนตรีณวันนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นโอ้เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าดนตรีเป็นเรื่องไกลตัวดนตรีคลาสสิกเป็นเรื่องต้องปีนบันไดฟังอะไรต่างๆเนี่ยครูเสกอยากจะอยากจะอยากจะขยับให้ช่องว่างมันหายไปยังไงอยากจะบอกพวกเรายังไง
ความจริงนะฮะเนาะดนตรีในทุกแขนงเลยมีล้วนมีประโยชน์หมด
ค่ะ
นะครับล้วนมีประโยชน์หมดดนตรีคลาสสิกจะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของพัฒนาการ
อืม
ที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องคิดพิจารณาก่อนมันคล้ายๆกับว่าพื้นฐานของคณิตศาสตร์ก่อนที่จะไปเป็นคณิตศาสตร์แปรแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นคือตัวดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันจะเป็นเหตุและผล
อืม อืม
ว่าโน้ตตัวนี้มานับอย่างนี้ ความเร็วขนาดนี้ต้องฟังอะไรบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของพัฒนาการหนึ่งด้านของสมาธิ
อา
ด้านของการจับในเรื่องของอารมณ์ การแบ่งประสาทสัมผัส การแยกสมองซีกซ้ายซีกขวาทั้งหมดเพราะฉะนั้นคือพัฒนาการเหล่านี้ถ้าได้รับการกระตุ้นตั้งแต่วัยเล็กๆเนี่ยฮะเนาะโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างไวกว่าปกตินิดหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่าเด็กทุกคนที่เรียนดนตรีเนี่ยจะสังเกตว่าคือคณิตศาสตร์เขาจะทำได้ดีมาก
อืม ค่ะ
ถ้าเขายังฝึกฝนมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วมันจะเป็นการกระตุ้นส่วนของภาคของสมอง
อืม
ข้างในว่าเขาจะต้องคิดพิจารณาอะไรเป็นขั้นเป็นตอนรูปแบบเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้โฮ
ใช่ครับ มันก็จะช่วยช่วยในเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะมากๆ แม้กระทั่งวัยผู้ใหญ่ก็จะช่วยบริหารความคิดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะไกลตัวอีกต่อไป
ค่ะ
ยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้น การเข้าถึงดนตรี การฟัง แม้กระทั่งการเล่นหรือการหาติวเตอร์ต่างๆ หรือดูใน YouTube เนี่ยก็ค่อนข้างแคบลงมาแล้ว
อืม ๆ
ความรู้ก็จะมีอยู่ทุกที่ เราก็จะเลือกมาใช้เป็นประโยชน์
ค่ะ
เท่าไหร่เท่านั้นเองครับ
ค่ะ อย่างเปียโนเอง ครูเสกมอง มองเขาไปถึงไหนในเรื่องของเส้นทางสายดนตรี
ทำให้เขาเก่งมากที่สุด
อืม
เท่าที่ผมจะมีศักยภาพทำได้
ค่ะ
ต้องต้องขอความช่วยเหลือจากคุณแม่ด้วยทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นพอเขาโตขึ้น หนทางชีวิตเขาเส้นทางชีวิตเขาเขาจะเป็นคนเลือก
อืม
ว่าเขาจะอยากเดินทางต่อตรงนี้ไหม แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะได้ไปจากตัวผมนะตัวคุณพ่อกับตัวคุณแม่คือทักษะกับความรู้ที่เราให้เขาณตอนนี้
อืม
พอตอนโตขึ้น เขาจะนำมาใช้ขนาดไหนก็จะขึ้นอยู่กับเขาละให้เขาออกแบบเอา
ค่ะ
หนูอยากเป็นครูสอนเชลโล
หนูอยากเป็นครูสอนเชลโล ครูสอนเชลโลพูดเบาๆอย่างนี้ลูกศิษย์ไม่ได้ยินหรอก
หนูอยากเป็นครูสอนเชลโลค่ะ
<laughs> อ่า น้องซันอยากจะบอกเด็กๆนะ บอกเด็กๆที่ดูรายการของเราอยู่ในวันนี้
เปียโนจัง
ครับผม
อ่า อยากจะชวนเขามาเรียนเปียโนบ้าง
เปียโนครับ
เออ มันมีความสุขยังไง มันเรียนยากไหม อยากจะบอกเชิญชวนทุกคนมาเรียนเปียโนยังไง
อา
อืม ดีไหม
ช่วย ดีครับ
ดียังไงบอกเพื่อนๆ
ที่ แบบ
น้องๆ เด็กๆ
เอาเวลาว่าง มาใช้ประโยชน์ครับ
เออ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาเรียนเปียโนกันแล้วมีความสุขยังไง
ใช้เป็นประโยชน์ครับผม เรียนรู้กัน ความสุขที่ได้เล่นครับ
เออ มีความสุขที่ได้เล่นอย่างเท่เลยพี่ซัน นะ วันนี้ครูเสกก็ดูมีความสุขกับการถ่ายทอดพลัง <laughs>
ครับ <chuckles>
ให้กับทั้งลูกสาวให้กับทั้งลูกศิษย์นะคะ แล้วก็ลูกศิษย์อีกจำนวนมากเลย
ครับผม
ก็เวียนเข้าเวียนออกโตไปผลัดมือเปลี่ยนคนเปลี่ยนหน้าไป ตอนนี้ก็คือเข้ามาสมัครได้ตลอด
ก็หลังๆก็ไม่ได้ไม่ได้เล่า <laughs> ก็ไม่มีครับผมไม่มี
มีเวลาไหมคะ
แต่แต่จะเป็นเป็นพวกกลุ่มคอร์สออนไลน์น่าจะได้ประโยชน์หลายๆคนครับผมน่าจะดีกว่า
แล้วสมัครยังไงคะ คอร์สออนไลน์
โอ้ผ่านทางเพจผมได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาแบบคนส่งงานในคอร์สออนไลน์อะไรเนี่ยก็คือตัวตัวครูเองจะเป็นตัวตัวตอบคือผมเนี่ยแหละเป็นคนตอบ
ค่ะ ไม่ได้มีแอดมินคนอื่นเลยก็คือว่าสื่อสารกับคนที่ติดต่อเข้ามาโดยตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจหรืออยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์กับครูเสกข์
no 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 ไม่มีครับ ใช่ใช่ใช่ก็คือกับผมโดยตรงครับ
ทองสุวรรณก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของครูเสกได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะครูเสกแล้วก็น้องๆด้วยค่ะที่มาแบ่งปัน
ครับผม
ทาง
พลังแรงบันดาลใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะครู
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ครูเสกและเด็กๆกับดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ